รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรปลดหนี้เกษตรเงินล้าน
คอนเซปต์ของตรงนี้คือขยะของอีกคนหนึ่งจะเป็นสมบัติของอีกคนหนึ่งนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า โรงเห็ดเนี่ยจะมีของเสียอยู่2อย่างที่ต้องระบายออกมาก็คือ1คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากเห็ด ซึ่งจะกลายเป็นของโปรดของโรงนี้ครับโรงนี้จะต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์2ความชื้นและความเย็นที่ต้องระบายออกเช่นกันครับ ก็คือว่าพัดลมตัวนั้นทำหน้าที่ดูด อากาศและความชื้นออกมานะครับ พอออกมาปุ๊บเนี่ย ก็ส่งมาให้โรงนี้ครับโรงนี้จึงกลายเป็นว่า ขยะของอีกคนหนึ่งเป็นสมบัติของอีกคนหนึ่งครับรับของเสียจากโรงเห็ดส่งมาให้โรงที่ปลูกพวกเฟิร์นพวกนี้ครับไปดูกันครับข้างในโรงเห็ดเป็นไงไปดูกัน ครับตรงนี้เป็นฟาร์มเห็ดที่พี่โบ้เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็อย่างนี้ พี่โบ้ไปดูฟาร์มเห็ดมาทั่วประเทศเนี่ยโรงเห็ดเนี่ยจะมี การวางตัวก้อนเห็ดอยู่2แบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นทรง A นะครับ ก็คือเอาไม้พิงกันเอาอิฐวางแล้วก็ซ้อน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 ขึ้นมานะครับ กับอีกทรงหนึ่งก็คือทรงแขวน นะครับ พี่โบพบปัญหาทั้งสองทรงเลยทรง A เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการ แมลงจะเข้าด้านหลังได้นะครับแมลงจะขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็ไปหลบอยู่ข้างหลัง เห็ดบางก้อนเนี่ยจะมีการออกที่ตรงด้านหลังนะครับ จะมีการออกด้านหลังพอเขาออกไปข้างหลังเนี่ยปุ๊บเนี่ย เขาซ้อนน้ำหนักกดทับกันเยอะๆเนี่ยแล้วไปจัดการอะไรข้างหลังไม่ได้เลยนะครับทำให้เห็ดข้างหลังนั้นเน่าแมลงวีก็ไปตอมตัวกิ้งกือตัวแมงกะชอนก็เข้าไปอยู่แมงสาบก็เข้าไปอยู่งั้นก็เกิดความสกปรกเสียหายที่แรกพี่โอก็ทำอย่างนั้นต่อมาก็เปลี่ยนเป็นทรงแขวนทรงแขวนนี่ก็คือเอาเชือกมาแขวนนะครับเป็นเชือก4เส้นแล้วก็มีน้ำหนักก็กดทับกันอีกน้ำหนักแต่ก้อนบนลงก้อนล่างเนี่ยทับกันพอเวลามันมีก้อนบางก้อนที่เสียเนี่ยเราก็จะเอาออกไม่ได้ ทีนี้พี่โบก็มาแก้ไขนะครับทรงนี้พี่โบขออนุญาตเรียกว่า A แขวนนะครับเป็นการดีไซน์ให้มันแขวน นะครับแล้วก็มันเป็น A ยังไงครับมันเอียง หน้าเทลงเล็กน้อยเพื่อให้น้ำไม่ขังนะครับเวลาที่ เราพ่นหมอกมันเนี่ยถ้าเราทำหน้าเชิดน้ำจะไหลเข้าไปในนี้ พอไหลเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างละอองน้ำที่ตกมันเนี่ยเขาจะไหลเข้าไปและทำให้ น้ำไปขังในก้อนในก้อนจะเสียนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นการดีไซน์เอาสองทรงมารวมกันเรียกว่า A แขวนนะครับส่วนคุณสมบัติของ โรงเห็ดโรงนี้นะครับพี่โบบอกเลยว่าใครที่อยากทำฟาร์มเห็ดปัจจุบันนี้อย่างที่บอกนะเรา ทุนน้อยเราทำไงครับพี่โบ้เนี่ยอยากให้รู้ถึงขอบรายได้ของมันนิดหนึ่ง เห็ดก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเราไปสั่งซื้อตามวิสาหกิจเห็ดหรือว่าชุมชนที่เขาทำขายเห็ดเนี่ยเฉลี่ยก้อนหนึ่งที่10 บาท เห็ด1ก้อนนะครับมันจะมีอายุได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ทั้งชีวิตของเขา1ก้อนเนี่ยราคา10 บาทเนี่ยเขาจะผลิตดอกเห็ดให้เราได้ประมาณสัก 4-5 รุ่นนะครับหรือว่า ใครได้ถึง10 รุ่นก็เก่งก็อยู่ที่3 เดือนเนี่ยเขาจะออกไปเรื่อยๆพูดง่ายประมาณ 1-2 สัปดาห์จะออก1รุ่น ทีนี้รายได้เป็นยังไง เห็ดน่ะพี่โบเฉลี่ยมาแล้วนะครับ1ก้อนจะผลิตเห็ดได้ประมาณสักครึ่งกิโลนะครับซื้อมา10 บาทนะครับ เห็ดเนี่ยเฉลี่ยที่โลละ100 บาทดังนั้นซื้อมา10 บาทก็ขายได้ครึ่งกิโล50 บาทก็เท่ากับ ขายได้50 บาทต้นทุน10 บาท แสดงว่ากำไร4 เท่านะครับลงทุนไป10ขายได้50ก็คือกำไร40 บาทนะครับงั้นพี่โบ้บอกว่าการที่จะทำฟาร์มเห็ดหรือสร้างโรงเห็ดขึ้นมาเนี่ย บางอย่างนะครับไม่จำเป็นต้องครบวงจรก็ได้นะครับเป็นการเรื่องของการเอามาต่อยอดธุรกิจจากธุรกิจของคนอื่นอีกทีหนึ่งก็ได้แล้วก็ที่นี่ลดต้นทุนยังไงครับพลังงานที่ใช้ในการสูบน้ำนะครับเป็นม่านน้ำด้านหลังเนี่ยก็เป็นพลังงานที่เกิดจากแผงหมดโซลาร์เซลล์1แผงกับปั๊มน้ำ1ตัวก็สร้างม่านน้ำด้านหลัง มีพัดลม มอเตอร์รถกอล์ฟกับพัดลมอุตสาหกรรม1ตัวก็ต่อกับแผง1แผงก็เปิดพัดลมให้อากาศเคลื่อนไปงั้นอากาศข้างหลังเนี่ยจะเคลื่อนผ่านดอกเห็ดไป แล้วก็ออกข้างหน้าแล้วก็ไปส่งไปอีกที่หนึ่งโรงเรือนนะครับดังนั้นทำให้โรงเห็ดเนี่ยเป็นโรงเห็ดที่ค่าไฟ0 บาท ครับตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของคาเฟ่นะครับที่พี่โบ้เนี่ยได้มีการสร้างขึ้นมา1 ปีนะครับต้องบอกก่อนว่า3 ปีก่อนหน้านี้เป็นฟาร์มอย่างเดียวนะครับแล้วพี่โบ้ก็พบว่าการสร้างฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ศูนย์เรียนรู้เนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ ก็จึงต้องมีการแปรรูปนะครับก็คือการทำให้เป็นร้านอาหารดังนั้นตรงนี้เนี่ยครับเป็นคาเฟ่ที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้เงื่อนไขก็คือว่าจะต้องมีการนำผลผลิตของฟาร์มเข้ามาใช้ประโยชน์สูงสุดและก็ต้องไม่กระทบกระเทือนกับ รายได้จาก ทาง ชุมชนด้วยนะครับหมายความว่าที่นี่จะต้องไม่มีการ ไปเบียดเบียนชุมชนงั้นอาหารที่เราเลือกเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่เหมือนกับชุมชนเลยนะครับเรามีการขายสเต็กพิซซ่าสลัดและก็ยำที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรของฟาร์มเราไปดูกันข้างในครับ ครับสำหรับการต่อยอดธุรกิจของ Res Q Fram เนี่ยเราต่อยอดด้วยการสร้างร้านอาหารขึ้นหน้าฟาร์มนะครับก็คอนเซปต์เนี่ยมันเกิดมาจากว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย เราสร้างแต่ศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วเราก็ขายผัก เล็กๆน้อยๆของเราตามภาษานะครับแล้วก็ คนที่มาฟาร์มเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากกินข้าวอยากหิวพูดง่ายๆเดินฟาร์ม ประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็หิวแล้วเขาอยากกินข้าวพี่โบก็ไล่ก็ไปกินแถวนี้นะครับแถวนี้มีร้านส้มตำ น้ำตกก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงมีหมดเลย ทีนี้คนก็บอกว่าพี่โบ้ต้องสร้างร้านอาหารแล้วล่ะผมหิว พี่โบ้ก็บอกแล้วจะสร้างร้านอะไรดีอาคารหลังนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่มานั่งสรุปงานในเมื่อ survey แล้วแหละย่านนี้มีแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำน้ำตกดังนั้นทำไงดีจะไม่เหมือนก็เลยไปดูรอบๆพบว่าร้านพิซซ่านะครับร้านสเต็ก แถวนี้ไม่มีนะครับหรือว่าร้านที่เป็นยำนะครับยำที่เป็นตัวผักสดๆอย่างเงี้ยไม่มีแถวนี้เลยพี่โบก็เลยอ่ะงั้นพี่โบสร้างร้านนี้แล้วกัน งั้นเราดีไซน์อาหารเนี่ยให้ สอดคล้องกับ ความเป็นไทยนะครับก็คือใช้อาหารอิตาเลียนตรงนี้นะครับเป็นตัว สเต็กหมูพริกไทยดำซึ่งมีปังชีสมีน้ำจิ้มแจ่วมี เนื้อย่างหมูย่างนะครับแล้วก็มีตัวผักเครื่องเคียงที่เป็น watercress ผัดใส่ชีสนะครับก็เป็นการเอาน้ำตกคอหมูย่างเนี่ยมารวมตัวกันให้กลายเป็น สเต็กนะครับส่วนตัวสปาเกตตี้เนี่ยเราก็ดีไซน์ให้มันมีความเป็น ผัดขี้เมานะครับหรือว่าทำใส่พวกตัวผักเนี่ยจะเป็นต้นทารากอนนะครับตัวยำเนี่ยมีความเป็นตะไคร้มีความเป็นน้ำผึ้ง แล้วก็ใช้ผักทั้งหมดไม่ว่ากระสัง watercress หรือผักสลัดที่มีอยู่ในฟาร์มต้นอ่อนผักบุ้งต้นอ่อนทานตะวันอยู่ในนี้ทั้งหมด ตัวแป้งพิซซ่านะครับก็ถูกดีไซน์ให้ก็เรียกว่าอะไรแทนที่จะเป็นพิซซ่าอย่างเดียวพี่โบก็ทำให้มันเหมือนกับมันคือปาท่องโก๋นะครับงั้นพิซซ่าเนี่ยต้องอร่อยตั้งแต่แป้งนะครับพอแป้งอร่อยซอสอร่อยพิซซ่าก็อร่อยนะครับหรือตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น signature ของฟาร์มเลยก็คือตัว Rescue สลัดนะครับก็เป็นตัว สลัดที่มีน้ำยำเป็นลักษณะเฉพาะของฟาร์มนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยากจะบอกว่าตัว Rescue Farm เนี่ยเราทำมา4 ปีนะครับภายใต้ ความ คิดในเรื่องของการสร้างเป็นห้องทดลองเราอยากให้ทุกคนมองว่าตรงนี้นะครับเป็นบ้านเพื่อนนะครับเป็นฟาร์มของเพื่อนที่เพื่อนจะมาดูเพื่อนนะครับดังนั้นการที่เข้ามาในฟาร์มเราเนี่ย ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับเป็นการที่เข้ามาแล้วเพื่อมาดูฟาร์มเราในขนาดพื้นที่9ไร่ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับในการชมฟาร์มเราแล้วก็มาทานอาหารมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับว่าวันนี้ เราจะกลับไปทำธุรกิจที่บ้านเราอยากจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิด เราอยากจะไป เอาความรู้ที่เราอยู่ในเมืองที่เราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ยบางคน5ปี10ปีบางคนมาอยู่ทั้งชีวิตนะครับพอเกษียณเนี่ยโดนเขาปลดจากงานเนี่ยจะต้องไปไหน ก็ลองมาดูฟาร์มนี้ก่อนว่าฟาร์มนี้เป็นฟาร์มสร้างแรงบันดาลใจนะครับมาหากระดุมเม็ดแรกให้เจอนะครับหาว่าอะไรคือกระดุมก่อนจากนั้นค่อยไปเริ่มทำโดยมีนะครับ Rescue Farm เนี่ยเป็นพี่เลี้ยง เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวต่อไปได้นะครับแล้วก็นำเสนอ โลกของธุรกิจ ของเรื่องของการสร้างฟาร์มการสร้างร้านอาหารการแปรรูปอาหารนะครับหรือ connection เรามีเยอะนะครับในเรื่องของการที่จะสร้างเครือข่ายนะครับวันนี้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปอยู่คนเดียวนะครับไม่จริงนะครับวันนี้เนี่ยอย่างน้อยสุดการที่เข้ามาในฟาร์มเราเนี่ยอย่างน้อยก็มีพี่โบ้เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงละหนึ่งมีพี่โบ้คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลานะครับ ส่วนเรื่องของ การจะปลูกพืชอะไรอย่างไรการจัดการน้ำอย่างไรภายใต้6เงื่อนไขพี่โบ้บอกแล้วนะครับ6เงื่อนไขคือเราไม่มีแหล่งน้ำนะครับเราไม่มีไฟฟ้า เราต่ำกว่าถนน1.50 เมตรดินไม่ดีเคมีไม่ใช้เราไม่มีที่เป็นของตัวเองเนี่ย6เงื่อนไขเนี่ยถ้าใครมีเงื่อนไขไหนที่คิดว่าตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ย ก็ ตัดออกไป นะครับตัวไหนที่เช่นบ้านใครบอกว่า บ้านหนูมีแหล่งน้ำแล้วอ้าวงั้นก็ตัดออกไปงั้นไม่ต้องหาง่ายดีนะครับบ้านหนูไม่ได้ต่ำกว่าถนนนะบ้านหนูก็น้ำไม่ท่วมด้วยซ้ำอย่างนั้นก็ตัดปัญหาเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องน้ำใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ย ดินก็ไม่ได้แย่นะครับหมายถึงว่าก็เป็นพื้นดินที่ไม่ใช่ดินทุรกันดารหรือว่าใครที่บอกว่าบ้านหนูเป็นนาเกลือเนี่ยอยากปลูกข้าวเนี่ยต้องทำยังไงอยากปลูกผักต้องทำยังไงนะครับงั้นการยก แปลงขึ้นมาทำให้เราไม่ต้องใช้ดินมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถจะแก้ปัญหาได้ดังนั้น ในมุมมองของพี่โบ้เนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของบริษัททำ Organizer เนี่ยพี่โบ้มองว่า ปัญหาทุกปัญหามันมีอยู่แล้วปัญหานะ ทุกที่เรียกไง ทุกกิจกรรมหรือทุกธุรกิจมันมีปัญหาอยู่แล้วแต่ทุกปัญหาจะมีทางออก และทางออกจะมีมากกว่าหนึ่งเสมอดังนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้เข้ามาดูว่าที่ฟาร์มพี่โบ้เนี่ยแก้ปัญหาอะไรไปแล้วบ้างนะครับไปดูว่าปัญหาเหล่านั้นถูกแก้อย่างไรการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าที่พี่โบ้แก้ไปแล้วเนี่ยมันจะใช้กับทุกคนได้หรือจะใช้กับเราได้ไม่ใช่นะครับ หมายความว่า บางปัญหาที่พี่โบ้แก้ไปแล้วเนี่ยใช้กับตรงนี้ได้อาจจะใช้กับตรงนู้นไม่ได้ก็ได้นะครับปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามีการทำ Delivery นะครับส่งถึงฟาร์มนะครับงั้น คุณสั่งเราส่งนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ใช้แอปพลิเคชันนะครับคุณแค่สแกน นะครับสแกนตัวนี้นะครับอยู่ที่บ้าน สั่ง เมนูขึ้นที่บ้านเลยนะครับขึ้นไปเลยคุณก็จิ้มเมนูนะครับสามารถที่จะเราก็ไปส่งให้ถึงที่นะครับเดี๋ยวนี้ทั้งเรามีทั้งช่องทางออนไลน์ของเราเองทั้งผ่านโรบินฮูดนะครับผ่านที่เป็น ระบบ ขนส่งทั่วไปนะครับที่ขนส่งอาหารทั่วไปแล้วก็มีการส่ง Delivery ของฟาร์มเราเองในละแวกใกล้เคียงนี้ ก็เราก็ส่งฟรีให้นะครับ แล้วก็เรื่องของ การจัดการ ฟาร์มการจัดการร้านอาหารนะครับเรื่องของแฟรนไชส์ร้านอาหารปัจจุบันนี้ก็มีคนมาขอ ซื้อแฟรนไชส์เราขอตั้งโมเดล Rescue Farm Model เนี่ยไปตั้งอยู่ตามที่ต่างๆนะครับใครที่สนใจตัวโมเดลของเรานะครับเข้ามาดูก่อนว่าโมเดลเราเนี่ยสามารถที่จะ เอาโมเดลนี้ไปตั้งตรงที่ที่เราอยู่ได้ไหมนะครับแล้วก็มาลองดูธุรกิจเราหน่อยว่าธุรกิจเราจะต่อยอดกันอย่างไรนะครับงั้นสดทุกจานจากฟาร์มหลังร้านเรานะครับเป็นคอนเซปต์ของฟาร์มเราครับดังนั้น ก็ถ้ามีโอกาสนะครับเราก็ มาเยี่ยมชมฟาร์มเราบ้างครับขอบคุณครับ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะฮะที่มีการตลาดนะฮะแล้วก็มีการบริหารจัดการที่สร้างมูลค่าได้อย่างมากมายจริงๆเลยนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากแวะเข้ามาชมฟาร์มหรือว่าจะลิ้มลองเมนูอร่อยๆของ Rescue Cafe ก็สามารถแวะกันมาได้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าบรรยากาศของร้านนี้เขาดีจริงๆครับ วันนี้เวลาหมดเวลาครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าติดตามให้ดีครับครั้งหน้าว่าเราจะพาคุณไปที่ไหนกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อุ่นไอ แผ่นดินนี้แสนโชคดี ที่เกิดเป็นคนไทย
แผ่นดินทองของคนรวยน้ำใจ เอกลักษณ์ยิ้มละไม
ยิ้มสยาม เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแทนน้ำชื่นช่ำสวยเกินจะสรรคำมากล่าว ใต้แสงตะวันและดวงดาว แสนเพลิดเพราวราวสวรรค์บนดิน